งั้นจังหวะนี้พี่ให้แล้วกัน <laughs> Kill streak ขอจับทีเฮ้ยตีเข่าตีเข่า ตีเข่าโหถ้าตีเข่าก็เท่แล้วอะไรเงี้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ยมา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 เอาอีกไหมจะมีเรื่องอีกไหมอ้าวไม่โดนเดี๋ยวทีละคนไฟเบสโจ้ตีเข่าแบบนี้ต้องตีเข่าไม่โดนมึงต่อยช้ามาก เดี๋ยวทีละอย่างจริงก็อารมณ์เหมือนก้อนแฮนด์นะจะว่าไปใช่ไหมเหมือนก้อนแฮนด์ด้วยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหมันเยอะจังอะ ลูกน้องบ้าลูกน้องบอเลยมันเยอะจังเสย อ้าววิ่งไปได้หมดเฮ้ยพวกนายจะไปไหนกันเรายังคุยกันไม่เสร็จเลย นายจะอยู่ดีนายชิงเราซะงั้นอะ ถอยเรียบร้อยขาดเป็นชิ้นๆ Run away vehicle rampage through อ่ะฮะเดี๋ยวนะแป๊บนึงกด select ใช่ mission ใช่ไหมขอเวลาพี่ฝึกนิดนึงเพราะพี่เพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะโอเคนี่เป็น free mission ยังไม่มี mission เนื้อเรื่องมาโอเคต้องเก็บไปก่อนใช่ไหม Next to unlock อ๋อมันจะมี unlock mission ใช่ไหมอ๋อเราต้องเก็บ ต้องทำ quest ต้องทำ side mission เพื่อเก็บอันนี้ด้วยเหรอเอาจริงดิ โอ้โหโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวมาจากไหนมาจากไหน อันนี้ side mission โอเค ฮ่อฮ่อโอ้โห โอ้โห อ๋อศัตรูใหม่โผล่ เดี๋ยว โอ้ยร้อนร้อนไอสัตว์ร้อนพอแล้วแค่นี้ประเทศไทยก็ร้อนพอแล้ว แค่นี้ประเทศไทยก็ร้อนพอแล้วอ้ออ้อ เฮ้ยจ้อ บอกครับโอเคไหนไหนอ้าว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 ฟาดฟาดไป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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกวาดล่างเอ้าขึ้นได้ด้วยเสร็จกูสิครับ yes อ่ะทุ่ม กดผิด ไอ้แล้วก็ต้องกด R1 ยิงอะไรเงี้ยแหมโช โช โชโช มานี่ดิขอจับทีต้องตีเข่าตีเข่า ตีเข่าตีเข่า เฮ้ยเฮ้ย โอเค มันศัตรูกินนี่มันโหดจังวะแบบ บทเฮ้ยอะไรเนี่ย item rifle อ๋อมี sniper rifle สำหรับยิงระยะไกล ดีมาก เอามาดิ โอ้ติด sniper rifle ด้วย เข้าภารกิจนี้ป่ะ Enter Brutal Tutorial อ๋อไม่เอา Tutorial ไม่เอาไม่สน เราต้องทำภารกิจเสริมจริงอะไม่ค่อยอยากทำเลยอะปิ้ว ปิ้วหัวแตกปิ้วหัวแตก มันตายหมดแล้วนี่หว่าแล้วกูจะยิงทิ้งยิงขว้างทำไม First Aid เพิ่มเลือดนะขอบคุณครับ ช่วยได้เยอะเลยมา เฮสเฮสเฮส เอสเอสเอส มันต้องกดสลับ combo พี่ยังไม่รู้ combo มาเลย ไปไหนต่อดี ตูมันจะมาเรื่อยๆใช่ไหมอ้าวมีห่วงยางงั้นกูให้มึงเอาไปอ้าวติดด้วยมานี่ตีเข่าตีเข่า ตีเข่า <laughs> มันชุดแรกๆอ่ะเอสกวาดไปเตะกวาดเตะเตะกวาดเตะกวาดเอาอีกไหมโอ้โหมันมากันเยอะมากันเยอะมากันเยอะเดี๋ยวทีละคนทีละคน เราไม่ทันแล้วเราไม่ทันแล้วถีบกระเด็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ตันโอ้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  เดี๋ยวใจะเย็น มากันอย่างนี้ใครจะไปเตะหมดวะโอ้โห มาทั้งเมืองอ่ะ เดี๋ยวอันนี้อ๋ออันนี้เอาปืนไม่หมดยิงไปก่อนให้หมดยิงที่ยิงขว้างไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยมึงก็ใจเย็นๆสิพี่แหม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  เย้ฟันเฮสเฮสเฮส โอเคโอ้โหมันยังไม่หมดเลยมึงเยอะไปไหนเนี่ยมามามาเข้ามาเข้ามาย่าย่าเฮสเฮสเฮส เอาไหมเอาไหมจับตีเข่าตีเข่ามาต้องตีเข่า ของดีเผลอโยนทิ้งเอาอีกแล้วมีอะไรจะมาอีกแล้วเหรอ ไอพวกศัตรูเมื่อกี้จะมาอีกแล้วเหรอมันวิ่งหนีหมดแล้วอ้าวอ้อมีชุดโอ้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 เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวโคตรแรงเลยเย็ดเข้ นี่พอเล่น hard ใช่ไหมเนี่ยเฮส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  เฮสเฮสมาขอกูบ้างขอเล่นบ้างอ๋อนี่ไงมียิงฟงยิงไฟอย่างงี้นี่เองแหมเพิ่งรู้ยิงไฟได้นี่เพิ่งรู้ว่ายิงไฟได้ เผา เผาครับชนครับชนชนเผา กูเผาครับงานนี้กูเผา เอาอีกไหมเอาอีกไหมเผา แม่นี่ก็มันดีเว้ย <laughs> ท่าเหมือนมวยไทยใช่พี่ว่าท่าไอลีโอเหมือนมวยไทยมากอะ ไม่หมดอีกศัตรู ยังเหลืออีกอะ ไหนฟะ ขึ้นนี่ได้อะ โอ้ ว้าวขึ้นได้ด้วย ไม่ธรรมดา แล้วพี่ทำอะไรลงไปนี่แล้วพี่ทำอะไรลงไปเนี่ย เอ้าเหลือ เผาสิ <laughs> ตกไปข้างล่างแล้ว ร้อนไหมพี่ร้อนไหมร้อนไหมร้อนไหมเรียบร้อยนี่ต้องทำภารกิจ อันนี้จริงเหรอถามจริงเหรอมาแก อ๊อฟ พังไม่ถามกูเลย ไหนมีอะไรบ้างอ้าวมียาเอามาเพิ่มเลือด ต้องทำภารกิจนี้จริงเหรอเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งพี่ไม่เข้าใจเนี่ยต้องทำจริงใช่ไหมเนี่ย หรืออ๋อคือต้องเก็บให้ครบ100,000ให้ถึงปลดล็อกเนื้อเรื่องสินะ อดเรียนจุฬา พี่ไว้ผมกี่เดือนหลายเดือนแล้วน้องพี่ขี้เกียจตัดงั้นพี่ทำฟรีพีมี mission ไปก่อนแล้วกัน ไหนๆมันก็ต้องทำแล้วนะจัดการ50ตัวโอเค วู้ มันก็สนุกดีเกมนี้น้อง เสียดายว่าไม่ค่อยมีคนออนไลน์แล้วล่ะแต่ออกถึงงานที่คงเล่นลำบาก ขอเชือด อารมณ์มันเหมือนกับอะไรนะไอ้พวกตัวละครไอ้พวกใน Borderlands อ่ะไอ้พวกอะไรนะไอ้ เฮ้ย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 เปิดอ้อ โชเชโชโชโชเชโชเก็บเรียงตัวเก็บเรียงเก็บเรียงตัวเก็บเรียงตัวทีบเปิดโหมดแล้วเปิดแล้วทีบกระเด็น ทีบกระจายทีบกระจายมาอีกทีบกระจายกูทีบแหลกจังวันนี้โอ้โหโอ้เปิดโหมดนี้แล้วโหดมาเอาอีกไหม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 เอาหมดแล้ว ปัดโถหมดเร็วเหลือเกิน เฮ้ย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 มาเฮ้ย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 ช่อวุดช่อมา ทำท่าทำไมทำท่าทำทางทำไมฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จับมาตีเข่าตีเข่าต้องตีเข่าตีเข่าล้มแล้วอ๋อตายแล้วโอเค เฮ้ยเฮ้ย โช โช มันจริงๆว่าพี่ชอบอย่างนี้มากกว่าไอ้พวกอะไรนะพวกแนวอะไรนะแนวมูโซอีกนะ สปอร์ตยามา มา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  นั่นอะไรอ่ะ อ๋อนั่นคือเขตใช่ไหมโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออกระซวกไส้กระซวกไส้ เฮ้ย มันนี่ดิจับมัดตีเข่าอ้าวโยกมันตีเข่าแบบมวยไทย เน็ตรั่วอีกแล้ว ใจเย็นน้องถ้าล่วงไม่เป็นไรนะขอโทษจริงนะเกิดนิดนึงมีปัญหานิดนึงพี่มันจะแก้ให้ไงมันเพราะว่าเน็ตมันเป็นที่เน็ตประเทศไทยนะโทษประเทศเน็ตประเทศไทยเถอะ ย่อ จ้อ จ้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระจายกระจายมานี่มานี่จับมาตีเข่าตีเข่าไอ้เน็ตดีแล้วโอเค ไม่มันเหลือเกิน ต่อยเตะกันมันเหลือเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ที่ combo มันไม่ยาวไม่มันไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะเพราะว่าไอ้เกมนี้มันเป็นเกม fighting รู้ป่ะเพราะงั้นมันก็ต้องมีเรื่องของการที่แบบอะไรนะเป็นจำนวนฮิตที่แบบตีเกินไม่ได้ไม่งั้นมันก็ตียาวจนจบจริงๆไหมทีบไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาล้ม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 จับมาตีเข่าตีเข่า จับจัดไป มาจัดมาจัดมาจัดมาน้องจัดมาจัดมา โอ้โหมีพ่นไฟอีกแล้ว พ่นไฟแม่งน่ากลัวเหลือเกิน Mutant can be killed during their body destroyed when they hit อ๋อก็คือต้องฆ่าหัวหน้าโอเค จ้อ เฮ้ยจ้อเตะเสยสับลงพื้นอ๋อเฮ้ยจบเตะสับลงพื้น โอ้ร้อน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 ไอสัตว์ร้อน เฮ้ยทีนี่เตะโอ้ โหเรื่องราวมันเกิดขึ้นเยอะมากเลยในฉากเดียวก็มันคือเกมแอคชั่นนะแอคชั่นกึ่ง fighting เพราะเวลาเล่น multiplayer จริงก็อย่างนี้นะแบบอยู่ดีมีรถก็ขับเข้ามาชนเราซะงั้นน่ะอะไรเงี้ย จ้อ จ้อ เอสเอส เอสเอส เอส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 โอ้โหกระโดดเตะวู้วู้ โจโจวูโจโจโจเอสเอสเอส จับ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 มาตีเข่าต้องตีเข่า น้องคิกิให้โอกาส5ชิ้นของผมสุดยอดเลยป้าแหลวแป๋วแป๋วเย่แล้วก็น้องดักหลอกของผมสำหรับแฮฟฟันของผมสุดยอดเลย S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  ศัตรูสุดท้ายโอ้ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย มันตัวใหญ่ต้องสู้ตัวใหญ่ต้องสู้ Executioner มา จัดมาหนูค้อนใหญ่พี่ไม่กลัวค้อนใหญ่ขอหน่อย หลบ แหมถ้าตีงี้ Dark Souls ไม่ต้องหลบกันแล้ว มา เสย เฮ้สเฮ้สเฮ้สซาชาชาชามาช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 าอยากกันสิอยากกันสิอยากกันสิ อบอบโชโอเคจังหวะผิดไปนิดนึงกดล็อกกดล็อกกดหลบผิดตัว ฮึบอ๋อบล็อกติดเฮ้ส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  อ๋อ มันเกม fighting จริงคือจังหวะบล็อกมันต้องให้ตรงจริงอ่ะถ้าไม่ตรงนี่โดนอ่ะมันยังโดนเลยเย็ดเคกูจะตายหาแล้ว เออเออเออจื้อตีเข่า เฮ้ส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  เฮ้สเฮ้ส ฮึบหลบไม่โดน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 เฮ้ยไม่โดนไม่โดนอ้อ ทีเดียวตายเลยเย็ดเค หลายทีแล้วมันตีแล้ว mission fail เลยเหรอเฮ้ยเอาจริงดิ ตายทีเดียวมันจบเลยเหรอ โอ้ เกมแม่งยาก ก็กูเสือกเล่น hard นี่หว่า โอเคเดี๋ยวใหม่อีกรอบใหม่อีกรอบไม่เป็นไรกินเวลาเยอะแล้วเกมนี้ไม่ต้องห่วง เอ้ยกระซวกไส้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโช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  เฮ้ย นี่เพิ่งได้แค่40,000เอง พอยได้แค่40,000เองมันต้องให้ได้ถึงล้านหนึ่งแสนหนึ่งเลยใช่ไหมหรือล้านหนึ่งก็แสนหนึ่งใช่ไหมถึงจะปลดล็อกเนื้อโหมดเนื้อเรื่องต่อ พวกลูกกระจอกนี้ก็เยอะเหลือเกินอ่ะ จ้าเฮ้ย มาโหมันเยอะมากเยอะมากต้องเตะกระเด็น เอสเอส เฮสเฮสตีเข่า เฮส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  โอเคเข้านี่อีกรอบแล้วกันขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบคราวนี้ผ่านแน่นอน พี่เชื่อว่าผ่านแน่นอน ได้ไหมเข้าไง เอาจะอย่าพึ่งกูจะเข้า mission แล้วใจเย็น เดี๋ยวเขาเริ่มแล้วแหม หน้าตาเหมือนดาเตะจังเลยใช่พระเอกหน้าตาเหมือนดาเตะก็ไม่รู้เป็น inspiration อะไรมาแต่ว่าพระเอกแนวนี้มันก็เยอะนะจริงนะจริงคิดว่าเหมือนกับอะไรนะแซมตอนเด็กอะไรยังก็ยังมองว่างั้นก็ได้แหละเหมือนแซมไอ้เจสตีฟแซมตอนเด็กก็ยังได้เลย ก่อนไปเป็นแบบอะไรเจสตีมถือดาบอะไรเงี้ย เฮ้ส เฮ้ส เฮ้สจับมาไม่โดนหลบหลบทำไมหลบทำไม เฮ้สเฮ้ส เฮ้สเซอเฮ้สเฮ้สเฮ้ส เฮ้ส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  ช้าๆได้ขอเก็บทีละตัวแล้วกันเพราะศัตรูมันเยอะ กลัวมันเก่งไงหลักๆคือมันเก่งจริงนะไม่ได้โม้ ทุกคนเล่น normal มากกว่าพี่ว่าจริง ไม่น่าเปรี้ยวตีนเลยกู ก็ดันเปรี้ยวตีนเปรี้ยวตีนเนาะอะไรเงี้ย รับยากเล่นเลยงานหยาบอยู่แล้วล่ะ ฮ่อ โซ่เฮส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  เฮสจับมาตีเข่าตีเข่า ตีเข่าตีเข่ากระเด็นตีเข่าตัวแบบไปครึ่งท่อนเตะกระเด็นเฮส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  เฮสเฮสเฮสเสียดายเกมนี้มันไม่มีโหมดแบบ co-op อ่ะพี่ว่าที่เสียดายมากเลยนะน่าจะทำโหมด co-op มาด้วยจะเจ๋งมาก ก็ภาค2แล้วกันถ้ามันจะทำต่อนะอะไรเงี้ยมันจะไม่ทำต่อแล้วเพราะเกมขายไม่ออกอ่ะ มันเจ้ากรรมเหลือเกินแบบ Platinum Games นี่ทำเกมสนุกสนุกหนุกนะแต่ขายไม่ออกอ่ะไม่เข้าใจทำไมเหมือนกัน โหงงงเรียกว่าไงโงเฮงไม่ดีอะมั้ง จับมาตีตีเข่า ตีเข่าตัวแตกตัวแตก อีก Mortal Kombat อีกตีตีเอาซะตัวแตกขนาดนี้ เฮสเฮส เฮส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  เฮส รถมาอีกแก รถแม่งก็น่ากลัวเหลือเกิน รถแม่งน่ากลัวกูขึ้นข้างบนแล้ว รถมันน่ากลัวจริงนะไม่ได้โม้หลบไม่ได้หลบยาก ตีเข่า เฮสเฮสเฮส เฮสเฮสเฮส มานี่ตีเข่า เพราะว่าเตะกันเองได้ไม่มีขำไม่ออกก็จริงนะแต่ก็จากนั้นก็สนุกนะต่อให้ทำถ้าเตะโดนจริงพี่ก็เอาอ่ะพี่ไม่สนพี่ชอบเหมือนกันเพราะมันก็เหมือนเกมสมัยก่อนอ่ะ เกมสมัยก่อนก็เป็นงี้ไม่ใช่เหรอ ที่ตีโดนกันเองอ่ะใช่ไหม เฮสเอสเอสเอส300 130 hit combo แล้วนี่พี่เตะไป130กว่าคนเลยเนี่ย ย่าฮ่าฮ่าจ้า เตะเสยเตะกาอากาศ ฮ่า มันไม่หมดสักทีศัตรูอ่ะ จับมาตีเขา แพลตินัมเกมขายไม่ออกก็จริงนะอาจจะเป็นอาถรรพ์ของเขาจริงก็ได้นะแพลตินัมเกมเพราะตั้งมันเป็นตั้งแต่ตอนที่เป็น co studio ของ Capcom แล้วใช่ไหมที่ว่าทำอะไรนะ God Hand Okami ใช่ไหม ไอ้มันนี้ขายไม่ออกหมดเลยเกมดีดีแต่ขายไม่ออก มาอะไรแกงนี้ มา มันมีท่าที่แบบฟันทีเดียวตายหลายๆตัวไหมแบบคอกดไฟตอนใช่ไหม ตีเข่า ต้องตีด้วยศอก Vehicle Rampage True ฮะอ๋อรถใช่ไหมนั่นไงอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อร้อนร้อนอ๋อร้อนโอ้รถ มันก็จะวิ่งมาทำไมฮะ โอเคโอเคเฮ้ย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  จริงเราก็ไม่น่ากดใช้ท่าไอ้ที่เร่งเกตตอนแรกแล้วน่าจะเก็บไว้เก็บตีกับไอ้ตัวบอสไอ้ตัวที่มันมาตอนหลังอ่ะ มึงจะวิ่งหนีกูทำไมวะหนีทำไมฮะหนีทำไมฮะจับตีเข่าแม่ง ตัวแตกตัวแตกไหนมีอีกไหมเรียกเหรอเรียกเหรอเตะก้านคอศัตรูสุดท้าย ตีเดมอน ตีแต่เพื่อนไม่มอนไม่ตีว่างั้นจริงมันก็เกม fighting ไงบอกแล้วมา มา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  มาเอาอีกใช่ไหมเอาอีกใช่ไหม รัวรัวรัวตีนรัวตีนรัวตีนเรียบร้อย จบเป็นไง จิมคนเก็บไอเนี่ยไว้ตอนสุดท้ายเราเสือกไปกดตอนแรกไม่รู้ไงว่าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมเป็นข้อเสียเกมนี้ไปจะว่าไปอะแพลตินัมเย้สุดยอด ไว้ไซส์ผ่านกว่าจะผ่านไอเคโหดสัตว์ <laughs> นะ คืออย่างว่าเพราะว่ามันเป็นนะ เกมส่งแต่ไม่มีคนเล่นน่าสงสารใช่ใช่สงสารเกม ตีกันเนี่ยเพื่อนนะฮะเพลงมันจริงมันจริงอะไรจริงใช่เพลงมันจริงมาก Borderlands 2จะ cast ต่อไหมก็คง cast กับผมแต่ว่าคงไม่ได้ cast live นะเพราะว่ามันเล่นบน PC ไงก็เลยกะว่าเดี๋ยวเล่นกับพี่หลินเพราะพี่หลินบอกอยากเล่นอะไรเงี้ย สวัสดีเพื่อนสบายดีไหมเราเพิ่งไปมาขอโทษเราไม่ว่าย่อย่อ จ้อ กันทำไมแล้วกันทำไมแล้ว อ๋อตอนนี้เรา point ครบแล้วใช่ไหมให้เราไปที่จุดใช่ไหม เออเนี่ย story mission นี่ไงต้องไปที่นี่ มันมี mark ตำแหน่งให้ไหมไม่มีอ้อไม่มีมีอ้อ ขึ้นยังไงขึ้นทางนี้เหรอ อย่ายุ่งกับกูตอนนี้ครับกูรีบ รู้ไหมทั้งหมดที่แผนที่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแผนที่ multiplayer นะรู้ป่ะแบบว่าสามารถเล่นกันตรงนี้ได้จริงๆนะรู้ป่ะเออเจ๋งมากอะพี่ว่า มาเข้าเรื่องสักทีแหมกินเวลามาตั้งนาน กว่าจะเข้าเรื่อง มาเดี๋ยวนะเมื่อกี้น้องอะไรให้ของขวัญมาที่ไม่ทันเห็นขอโทษจริงครับผม น้องคิกกี้ผมให้จีจีมา4 ชิ้นของผมสุดเลยแป๊วแป๊วแป๊วเย่ มา ให้เริ่มสิ เอ้ยกดผิดปุ่มขอโทษ select